ตูเต้อายุเนี่ยไม่ถึง30แต่เล่นเหมือนพี่ตอนหมดสภาพแล้วอะ
สนามบอลผมไม่มีหญ้า เป็นคอนกรีตเลย
คือกูไม่จริงจังแล้วกูแพ้เนี่ย กูก็โดนกูจริงจังกูชนะโอ้โหเก่งขนาดนี้จะมาเนี่ยกูต้องไอ้เหี้ย
ทุกคนครับวันนี้นะฮะอยู่ที่ขอบสนามอารีน่านะครับเขาเปิดประเดิมวันแรกก็ขอบคุณที่เชิญตูดูบอลไทยที่สำคัญเลยคือเดี๋ยววันนี้ vlog แบบว่า vlog ใช้คำว่าเป็น vlog ชูถ้วยแล้วกันนะเดี๋ยวจะพามาเจอกับบรรยากาศวันนี้นะครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอทุกคนมาเพราะว่า วันนี้ไม่มีอะไรซ้อมชูถ้วยเดี๋ยวนี่เป็นใจเอ้ยลูกพี่นี่ลูกพี่ผมพี่เขย ต้องมีภาพ insert ป่ะ
พี่เขยมี พี่เขยนะ
สถานญี่ปุ่นมาแล้วพี่ชายผม
ถึงที่
ถัดจากต้องแพยาง
ก็เป็นแพยาง
เป็นแพยาง
ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปได้ไกล
เฮ้ยทีมเดียวกันไหมเนี่ย
อ๋อคนละ
มันมีสีเดียว
สีดำฮะสีดำแล้วสีดำมันคือเสื้อมีเปลี่ยนให้เหรอ
ไม่มีเสื้อเดียวกันผมใส่เสื้อกั๊กแหละ
อ๋อผมใส่เสื้อกั๊ก
ได้เลยนี่พี่ชายผมเดี๋ยวไปดูฟอร์มพี่ชายผม
ไปดูแพยาง
ไม่ต้องดูแพยางแพยางออนไม่ได้ พี่เบลวันนี้เรามาร่วมยินดีด้วย
โอ้ขอบคุณมากๆ
เพื่อจะได้ให้ชาวตูดูบอลไทย
มาเตะบอลก็ได้นะใครอยู่แถวพระราม 9 ใครอยู่แถวเลียบด่วนนะครับ search หาเลยขอบสนามอารีน่าใกล้ที่ไหนไปที่นั่นผมบอกเลยว่าสนามฟุตบอลผมไม่เหมือนใครเพราะสนามฟุตบอลผมไม่มีหญ้า เป็นคอนกรีตเลย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเราสวัสดีครับ นี่เป็นอาจารย์ผมจากทริปญี่ปุ่น
บอกเขา
เห็นนิ่งๆขรึมๆ
บอกเขา
นะครับก็อาทิตย์อุทัยเหมือนกันวันนี้ลงเล่นไหมครับ
ลงเล่นไม่ได้ดู
สภาพสนาม
ไม่ใช่ดูคนที่เข้ามาร่วมงานแล้วเนี่ยวัยรุ่นทั้งนั้นเลย
สู้เราไม่ได้
ถูกต้องทุย อายุมากแล้วสู้เขาไม่ได้แล้วก็สภาพร่างกายไม่เหมาะกับสนามหญ้าเทียมแล้วก็อีกจุดหนึ่งเดี๋ยวมีแข่งเลยเดี๋ยวมีแข่งต่อสนามใหญ่ตอนเย็น
นี่นักฟุตบอลที่พอบรรยายได้แล้วเนี่ย
ฮะ
เป็นนักฟุตบอลที่พอจะพูดได้อยู่ว่า
ประมาณนั้น
บอกว่าพี่จอมครับชาวเน็ตเขาทักหาผมนะพี่ discredit ตูดูยูไนเต็ดผมฟ้องพี่นะ
พี่
เอาผมฟ้องพี่นะพี่เล่นไม่ได้แล้วพี่มาบอกว่าทีมตูดูยูไนเต็ดไม่ดีนะ
เอางี้นะคุณถ่ายนะคุณจับ คุณเคยเห็นผมยิงเปล่า เอาคนไหน
ล่าสุดผมยิงต่อหน้าโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐยืนปรบมือจับมือกับผมด้วยอ่ะ
คุณเอางี้ว่าคุณอยากได้ยินโค้ชเตี้ยพูดไหมว่าคุณเล่นยังไงเพราะเขามาพากย์บอลนะผมวันนั้นต่อ
เขาพูดว่าอะไรอ่ะเขาพูดว่า
เขาบอกว่า ตูเต้อายุเนี่ยไม่ถึง30แต่เล่นเหมือนพี่ตอนหมดสภาพแล้วอ่ะ คุณตามไปถามโค้ช
ผมจะฟ้องพี่นะเพราะโค้ชเตี้ยยืนปรบมือแบบ standing ovation ให้ผมนะ
ไปเขาให้ลงไปแล้ว
อ้าวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมึงตัดคนนี้ พอเวลาเหลือก็มาสัมภาษณ์กู พอไปเปิดพิธีก็เลิกสัมภาษณ์แค่นี้ เสื้อทีมได้ยัง3 ปีแล้วเสื้อทีมไอ้ตูดูไม่เคยได้
อ่ะมีประมาทอีกแล้วมีประมาทอีกแล้วเรื่องเสื้อทีมมีประมาทเดี๋ยวผมจะให้เคลเม่ฟ้องพี่อีกอ้าว3 คดีแล้ว3 คดีแล้วยาวติดคุกยาวงานนี้ดูแล้ว
เอางั้นเลยเหรอ มีอะไร
ยืนตำแหน่งกันเป็นป่ะพวกคุณ ยืนตำแหน่งกันเป็น
ผลงานในสนามคือเรื่องที่สุดเรามาในฐานะแชมป์เก่า
แล้ววันนี้วันที่มันมี
ไอ้ช่องที่นี่แย่งคอนเทนต์ขอบสนามเหรอ เอ้าแล้วเราไปลงก่อนเขาด้วยฮะแล้วเราลงเลย
เดี๋ยวลงเย็นนี้เลย
ลงเลยไม่ต้องตัด
ตอนนี้พี่ๆเขาเริ่มคุยกันเองนะฮะแล้วก็ทำคอนเทนต์
ชาวเน็ตคอมเมนต์มาบอกว่าให้ผมกอดพี่เชอ
พี่ๆท่านไหนว่างนะฮะช่วยมุมดูให้มันได้ภาพ
เฮ้ย นี่พี่น้อง กอดกัน
มึงเห็นชาวเน็ตโอ๊ย
มึงช่วยสนใจสิ่งเป็นงานกูนิดนึง ไอ้ที่จะถ่ายคอนเทนต์กันอย่างเดียวเลย
พี่น้อง
ไอ้ปิดมุ่ง
มา
ก่อนลงแข่งเราต้องสัมภาษณ์นักเตะก่อน โอเคต้องสวย How do you feel
about today? What the fuck are you? Fuck you fuck you คนถาม
เอา
ไปป้องกันแชมป์
ยิงไหม
กูคุมเกมให้หมดเหมือนนัดที่กูเป็นแชมป์อ่ะให้พี่เต้กับเพื่อนเขายิงกันไปผมคุมเกมให้หมดเดี๋ยวผมทำให้ทุกอย่างตั้งเป้าแชมป์วันนี้ว่าจะยิง5 แอสซิสต์อีก8
So okay coach, can I have some interview today?
Yes, you can.
Graham Potter.
Fuck you.
<laughs>
ไปเต้ไปต้อง
ให้เป็นประตูโอ้โห เฮ้ยอัดทัน
จะไปสู้มานะไปสู้มานะ
เฮ้ย ลบออก
ลบออก
เหนื่อย
ยิงได้ลูกหนึ่งแอคเลยเหรอ
ไม่อยากพูด ไม่อยากเท่อะเหนื่อยเฮีย ไม่ใช่หน้าที่ด้วยที่จะขึ้นไปไม่ใช่เซนเตอร์ไปเลยน้องยืนไว้
power play อีกแล้วเหรอ power play
power play อีกแล้วเหรอ
ผมจะบอกว่ารอบชิงอะพี่เล่นแบบไม่ต้องจริงจังไง
แต่เมื่อกี้มึงเล่นคนเดียวมึงจริงจังพอถึงเวลากูไม่จริงจัง เอามันเป็นอย่างนี้เว้ยคือมันเล่นอย่างเงี้ยคือกูไม่จริงจังแล้วกูแพ้เนี่ย กูก็โดน
โอ้ลีซอแม่งถึงว่าเลิกเล่น
พอกูจริงจังกูชนะโอ้โหเก่งขนาดนี้ยังมาเนี่ยกูต้องไอ้เหี้ย กูผิดอะไร
สวัสดีครับสวัสดีครับดูคนที่เมากำลังจะเตะเลย
ใคร
เจ๊ดำ
เดี๋ยวจะแย่กว่าเดิม
แล้วท่าเขาแบบ
ผู้ชัดจังเลยอ่ะ ดีผมขอได้ไหม
เฮ้ยพี่มองหน้าเลย พี่นิกก็ขายแพ้ให้ยิงให้เข้าวันนี้ไม่ได้ยิงเข้าพี่นิก
อันนี้คูณ2นะครับ
ไม่วันนี้คุณต้องเจอแบบรีซอร์มั่นใจแค่ไหนครับคุณพาทีมขาวมาปะทะกับพี่รีซอร์
ผมดูเขามาตลอดชีวิต
ดูพี่รีซอร์
ไม่ดูรุ่นสุพนัทเหมือนตา จะหยอก
ได้
มึงอะ หาเรื่องให้กู
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดเริ่ม battle ครับบอลของเจ้าบ้านออกก่อนครับ
มีเขาบอกว่าแท็กติกนะฮะจากทีมโดยต้นตัวที่บอกว่าใช้หน้า3นะฮะไม่ใช่กองหน้า3ตัวนะครับเอาไม้หน้า3ตีที่รีซอร์ก่อนเนี่ยครับผม
โอ้แต่ทางนี้ก็ล้นไปเหมือนกันครับปาล์มยังทันนะครับวาทะลูกหนังล็อกหนีมาวาทะให้มาแล้วเบิร์ตูเต้ยิง
เรียบร้อย2-2ครับ
โอ้โหแล้วแอคใส่รีซอร์ด้วยดูดิครับ นี่สับผมหน่อยสับผมหน่อย เอาแล้วเดี๋ยวระวังนะระวังเขาลงมาเล่นมึงนะ
มีขวางอยู่2คนปาล์มวาทะโอกระชากลองมาซ้ายมีให้กับโฟยิงโอ้โห โกล3-2ครับสีขาวขึ้นนำครับ
ตะกี้พูดว่าอะไร
ใครชนะ
แล้วบอกว่าไหน
มึงให้เครดิตโค้ช
โค้ชมึงเงียบไป
มึงให้เครดิตโค้ช
โค้ชมึงเงียบไป นี่ไงเรียบร้อย
เขินเลย
มัน โฟกับอารมณ์กัน โฟแล้วยิงโอ้โห สุดยอดครับ4-2ครับโอ้ตอนนี้ขึ้นนำดาวซันโวร่วมกันแล้วนะครับโอ้3ประตูครับตอนนี้3ประตูเนี่ยมีน้องโฟมีปืนมีตูเต้3ประตูครับดาวซันโวในตอนนี้อย่างน้อยได้ทุ่มได้เวลาเอารุ่นครับตูเต้ฝากไปตูเต้โอ้โหไม่ได้ถ้ายิงเข้านอกจากจะชนะแล้วจะเป็นดาวซันโวแบบเดียวๆด้วยนะ คนแบบพี่ต๊อบบังเอาไว้โอ้แล้วแต่อ้อมมาสวยครับแล้วกลับมาตรงกลางตูเต้ยิงโอ้โห มันปักไม่ได้ครับยิงนกนะ
ขอท่าหน่อยแกมคอนเต้
อันนี้รายการใคร อันนี้รายการใคร
พอยเตอร์
บอกว่าสีขาวนี่เหนียวจริงๆนะจะโดน 4-4 หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้ครับโอ้แล้วฝากไปตรงนี้ ได้ไหม โอ้เรียบร้อยครับโอ้แล้วก็ไม่ต้องครบ4แล้วครับยังไงก็จบครับ จบเกมครับสีขาวชนะสีดำไป5-3
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสองทีมด้วยครับ
ต้องบอกว่าสีขาวนี่เหนียวจริงๆนะจะโดน 4-4 หลายครั้งแล้วนะแต่ว่าก็ไม่ได้ครับ
โอ้ย
ได้ไหม โอ้ เรียบร้อยครับโอ้แล้วก็ไม่ต้องครบ4แล้วยังไงก็จบ
แล้วเขาได้ดาวซันโวด้วยเหรอ
เอริกเทนฮากป่ะ
ฮะ
คุมทีมได้แชมป์อ่ะ
ให้ใบแดงมาได้ไหมเออให้ใบแดงมาได้ไหม
อันนี้ซองแดงอ่างเปาปะ
มึงไปทหารไป
โค้ชไปรับเลยตัวแทนมีสีขาว
โค้ช
แล้วเดี๋ยวต่อไปก็เตะที่นี่ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
ไปเก่งซะแล้ว
ไปเก่งเกินไง
ไม่มีคนเล่นด้วย
เออ
บ้าบอเอ้ยเฮียไอ้เหี้ยมีกรรไกรปะ
ทำไมวะพี่
จะตัดขาออกสักข้างหนึ่งเฮ้ย
นี่เรามาคุยกับกองหน้าที่กูเซ็นมา
ก็พยายามปั้นอย่างเต็มที่แล้วครับ เพื่อให้พี่ๆน้องๆทุกคนมีชื่อบน scoreboard ถึงแม้ตัวผมเองจะปิดทองหลังพระก็ตาม อย่างคุณตูเต้เนี่ยก็ 5 ลูกก็ยังเข้าสัก 1-2 แต่ว่าผมก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าคาดหวังได้คาดหวังได้นะครับขอบคุณครับผม
นี่แหละวันนี้ vlog วันนี้ก็มาเตะบอลนะครับ เป็นขอบสนามอารีน่าใครที่อยากชอบเตะบอลแล้วอยู่แถวนี้ หรือหาสนามอยู่ก็มาเตะได้พระราม 9แล้วก็มีเลียบด่วน ขอบคุณขอบสนามที่ให้เกียรติตูดูบอลไทยครับขอบคุณที่ชวนมาแล้วก็หวังว่าทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ มันทำให้เห็นน่ะ เวลาคนที่มันเป็นแชมป์2แชมป์ภายใน week เดียวอ่ะ2แชมป์ภายใน week เดียว แล้วควบด้วยดาวซัลโวอ่ะ
แต่วันนี้เครดิตผมเยอะนะ
ไม่เกี่ยวกับมึง ขอบคุณทุกคนครับ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ติดตามแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย